สวัสดีครับพี่น้อง มาคือเก่าครับมื้อนี้ วันนี้เจ๊วาปีขึ้นมาแล้วมาหาแล้ว สามมื้อที่แล้วไป ไปไร่ไปนาเนาะไปหากินครับพี่น้อง หากินก็พอได้กินอยู่ ว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกวิ่งสี่เนาะ วันศุกร์ วิ่งสี่วิ่งหนึ่งเข้า เข้าทุกรอบเลยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว นั่นล่ะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเพิ่นให้มาตัวใดเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง บายพายเบิ่งครับ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเป็นแนวทาง อย่างมงาย ครับไป
อ่าวันนี้ก็กลับมาพ้อกับเจ๊วาปีอีกเนาะค่ะอยู่ร้าน อ่าอาหารตามสั่งฟ้าฟ้าเพียงดินตามใจสั่งนะคะนะวันนี้เฮากลับมาอีกเช่นเคยเนาะพอดีหมู่บ้านนี่ติดธุระโอ้เสียดายบ่ได้บ่ได้มาพ้อพี่พ้อน้องเนาะค่ะพอดีได้มาก็ สี่ห้าเต็มเต็มเนาะค่ะ วันนี้เฮากลับมาอ่าพอๆกันอีกคือเก่ามื้อนี้ก็อายุสามตัวเนาะค่ะเอาเด็ดๆไปเลย สามหกสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามหกค่ะนี่คือ
ค่ะ
ฟันจ๋าๆแล้วก็สามหน่อยเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ
วิ่งรูดมื้อนั้นก็เข้าเด้ค่ะ ที่บอกให้วิ่ง สี่วิ่งหนึ่งเข้าเต็มเต็ม
จ้า มื้อนี้วิ่งสามนะคะหลุดปืดหลุดปืดเลยอ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ